สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 7 พฤษภาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นเลขของผมเองนะครับ บนอย่างเดียวครับ งวดที่แล้วครับผมเนาะ ผมให้ FC ทางช่องไปครับ สำหรับบนอย่างเดียวของผมนะครับ หลัก 10 ไม่มาครับผมเนาะ หลัก 10 ครับ 0 กับ 1 ครับ หลักหน่วยครับ 7 8 9 ครับ มาที่ 8 นะครับ เลขออกบนครับ 3 8 8 นะครับ เลขออกบนครับ 388 ครับ 8 มาหลักหน่วยนะครับ ส่วนงวดก่อนนะครับของผมครับที่ว่าออก 277 นะครับผมเนาะ นี่ครับ หลักหน่วยบนครับก็ 6 7 8 นะครับ ก็มาที่ 7 นะครับ เลขออก 2 สด 277 นะครับ มาที่ 7 ครับ งวดที่แล้วก็ออก 388 มาที่ 8 ครับผม หลักหน่วยบนครับ ห้างวดหลังสุดครับผมเนาะ ห้างวดหลังสุดครับ เข้ามาสี่งวดติดต่อกันครับผมเนาะ ของผมครับ หลักหน่วยบนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ก่อนอื่นครับ มี FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ ให้ผมตามของอาจารย์ตี๋แปดริ้วให้หน่อย เลขพี่ชายที่ว่าเข้า 3 ตัวตรงนะ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องไปเบิ่งไลน์ก่อนครับผมเนาะ ของอาจารย์ตี๋ครับ ไลน์ของอาจารย์ตี๋นะครับ เพราะว่ามี FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ ให้ผมตามเลขของพี่ชายอาจารย์ตี๋แปดริ้วให้หน่อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมลงให้ครับผมเนาะ เพิ่นส่งมาให้แล้วครับ นี่ครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มีนานะครับ นี่ครับ 12 คู่มหัศจรรย์นะครับ นี่ครับ บนอย่างเดียวนะครับ ชุด 3 ตัวตรงครับ นี่ครับ 10 วันที่ 1 มีนาครับผมเนาะ นี่ครับ วันที่ 1 มีนาครับ 894 ครับ วันที่ 1 มีนาครับ แล้วก็ 16 มีนาครับ 563 ครับ ของอาจารย์ตี๋นะครับ แล้วก็ 1 เมษาครับ นี่ครับ 687 ครับผมเนาะ แล้วก็งวด 16 เมษาครับ 227 ครับ แล้วก็ 2 พฤษภาครับ 388 นะครับ เข้ามา 3 ตัวตรงครับ เข้ามาแล้วห้างวดติดต่อกันครับผมเนาะ เลขของพี่ชายของอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะครับ รอก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับผมจะ สรุปครับผมเนาะสรุป ที่ว่าผมลงคลิปไปครับผมเนาะประมาณ 10สำนักหรือว่า 11 12สำนักเพราะว่าผมอยากรวบรวมแบบนี้เพราะว่า FC ทางช่องจะได้เห็นคลิปเดียวจบนะครับคลิปต่อไปครับเป็นของ สรุปที่ว่าผมไปหาเลขมานะครับผมเนาะที่ อาจารย์ต่างๆให้ผมมาแต่ว่าอย่างเช่นของ เลขวิ่งสงขลาอย่างเงี้ยก็มี FC ทางช่องถามมาเยอะมากหรือว่าของเจ้าไหนก็จะดูจะลงให้ครับเนาะดูคลิปเดียวจบนะครับคลิปต่อไปครับ นี่ครับอย่างเช่นเลขวิ่งสงขลาก็ถามมาเยอะมากครับผมเนาะนี่ครับ งวดที่แล้วก็ให้1มานะครับบนไม่เข้าครับล่างเข้าที่0นะครับจับคู่ให้ไม่เข้าครับผมเนาะ ซึ่งผมลงคลิปไปแล้ว FC ทางช่องก็ถามมาเยอะ อย่างเช่นของ แม่สระบุรีอย่างนี้หรือว่าของอาจารย์ตีวิ่งบนตัวเดียวอย่างเงี้ยหรือว่าของเจ้าต่างๆครับผมเนาะเดี๋ยวรอก่อนนะครับคลิปต่อไปผมจะสรุปทีเดียวนะครับผมเนาะ ที่ผมไปหามาตั้งแต่วันที่เลขออกวันที่3ตอนนี้วันที่7นะครับแล้วก็วันนี้จะลง3คลิปครับของอาจารย์ตี8ริ้วชุด3ตัวตรงเป็นคลิปที่3นะครับ เลขวิ่งสงขลารอดูคลิปต่อไปดีกว่าครับผมเนาะเพราะว่าคลิปต่อไปครับจะสรุป ที่ว่า อาจารย์ต่างๆให้ผมมานะครับผมเนาะประมาณนี้ครับผม สำหรับ FC ทางช่องที่ถามเลขปณีมานะครับผมเนาะเลขปณีมา นี่ครับงวดที่แล้วไม่เข้านะครับ780145ครับ ล่างออก06บนออก388นะครับ มาครับผม จะพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาเอาแนวทางของผมเองครับ หลัก10บนไม่มาครับผมเนาะหลักหน่วยครับผม5งวดหลังสุดครับเขามา4งวดครับผมเนาะเข้ามา4งวดติดต่อกันนะครับแต่ว่า ถ้า5งวดหลังสุดครับผิดงวดเดียวครับผมเนาะหลักหน่วยบนนะครับสำหรับ FC ทางช่องสำหรับ FC ทางช่องครับผมเนาะท่านใดครับผมเนาะที่ว่าทักไลน์มาแล้วที่ผมดึงเข้ากลุ่มไม่ได้เพราะว่าตอนนี้นะครับกลุ่มผมเต็มแล้วนะครับผมเนาะ ว่าผิดว่าถูกจะว่ากันนะครับเด้อครับผม <laughs> เมื่อวานนี้ครับผมเนาะลงคลิปเดียวเองครับเมื่อวานนี้ครับติดธุระนะครับเมื่อวานนี้ หรือว่าใครอยากได้แนวทางฮานอยและลาวครับผมเนาะไปกดติดตามได้นะครับทางช่องแม่น้องคำแพง channel นะครับ ทาง YouTube นะครับผม และก็ขอแจ้งเตือน FC ทางช่องแน่ครับผมเนาะผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับ YouTube นะครับชื่อช่องครับพหัส channel นะครับแล้วก็ช่องสำรองครับพหัสคนเดิมนะครับ พหัสครับ หลัก 10 บนครับ หลัก 10 บน หลักหน่วยบนครับ หลัก 10 บน หลักหน่วยบนนะครับ หลัก 10 ครับ 1 กับ 2 ครับ หลัก 10 บนครับ 1 กับ 2 ครับ หลักหน่วยบนครับ หลักหน่วยบน 7 8 9 ครับ หลักหน่วยบน 7 8 9 นะครับ ถ้าจับเต็มชุดนะครับจะได้ที่ 17 18 19 27 28 29 นะครับ แต่ว่าผมจับให้แค่ 3 คู่นะครับ บนครับ เด่นที่ 1 นะครับ บนเด่นที่ 1 ครับ จับให้ 3 คู่ครับ 17 18 19 นะครับ เน้นย้ำเม็ดเดียวครับก็คือ 17 นะครับ 17 17 นะครับ เน้นย้ำนะครับ ลงวันที่ 16/5/68 นะครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะ หลักหน่วยบนผมวางงวดนี้ หลักหน่วยบนบ่พลาดแท้ครับผมเนาะ นี่ครับ หรือว่าใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้นะครับ สามารถนำหลักหน่วยบนครับ ไปหาจับคู่เองได้ครับผมเนาะนี่ครับแต่ว่างวดนี้ ผมชอบ1บนครับผม แล้วก็ 17 18 19 ฟันให้ 17 นะครับผมเม็ดเดียวครับสำหรับบนนะครับ งวดนี้ครับ งวดที่แล้วนี่ครับ หลักหน่วยมานะครับ หลัก 10 ไม่มาครับผม แคปหน้าจอครับผมเนาะ แคปหน้าจอนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะลง คลิปที่ว่าสรุปที่ว่าแนวทางที่ตั้งแต่วันที่ 3 หลังเลขออกถึงวันนี้นะครับผมเนาะสรุปทีเดียวจบนะครับทางช่องผมนะครับ เดี๋ยวคลิปที่ 3 วันนี้จะเป็นของอาจารย์ตี8ริ้วนะครับ สำหรับ FC ทางช่องผมเนาะถามมาว่าพหัสของพี่ต่ายได้วันไหน ของพี่ต่ายครับผมเนาะของพี่ต่ายงวดก่อนก็ให้ ล่างนะครับผมเนาะให้5ให้58เลขออก85ครับ งวดที่แล้วครับ บนครับเด่นที่ 8 ครับ ให้ 883 ออก 388 นะครับ ก็ถือว่าเลขชุดนี้เข้ามาแล้ว 2 งวดติดต่อกันครับผมเนาะ รอติดตามชมนะครับ ถ้าได้แล้วจะนำมาลงให้ FC ทางช่องครับ แล้วก็เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำ นี่ครับ ให้ 2 มาก็ออก 227 นะครับ แล้วก็งวดที่แล้วให้ 0 มาครับ ก็ออก 06 ล่างครับ รอก่อนนะครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะ กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่อง ที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบครับ ฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ